มา unbox อี ซี เอ็ม เก้าจุดศูนย์ กันครับ โอเค วันนี้เรามาเปิดกล่องเจ้าตัว อี ซี เอ็ม Standalone High Performance นะครับ มันมี สอง ชื่อนะครับ มันคือ อี ซี เอ็ม Standalone High Performance หรือที่เราเรียกว่ากล่องส้มกล่องส้มนะครับ ว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเปิดกล่องครับ โอเค ในกล่องนี้มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนกล่องอื่นๆเลยนะครับ ตัวสังเกตเขาก็คือจะเป็นกล่องส้มแบบนี้นะครับ แล้วข้างในที่ให้มามีอะไรบ้างก็จะมีตัวกล่องนะครับ มีตัวกล่องแบบนี้ แล้วก็มีตัวคู่มือ นะครับเท่านี้เอง ในตัวกล่องนี้นะครับจะแตกต่างจากตัว แปดสิบเก้า กับ เก้าจุดหนึ่ง นั่นก็คือเขาใส่ตัวสวิตช์ โหมดมาให้เลยนะครับ นั่นคือสวิตช์โหมดตัวนี้สามารถเอาไปตัดและไปใส่ตัวสวิตช์ run off ได้เลยนะครับ เพื่อสำหรับการเปลี่ยนโหมดแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวสายจูนนะครับที่ใช้สำหรับเอาสายจูน Data Link มาเสียบแล้วก็มาจูนผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ข้อดีของตัว เก้าจุดศูนย์ หรือตัว High Performance นั่นคือตัวนี้ครับ จะเห็นได้ว่าเขามีปุ่มปรับนะครับ ปุ่มปรับแบบ manual นั่นคือสามารถใช้ไขควงนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ สามารถปรับโดย manual ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปปรับให้ดูในการปรับจูนนะครับ แต่ เก้าจุดศูนย์ ตัวนี้จะมีอยู่ในรถที่เป็น Honda อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวปลั๊กของเขาก็จะเป็นตัวปลั๊ก Honda อย่างเดียว นะครับ ตัว เก้าจุดศูนย์ นะครับ จะปรับจูนได้ทั้งหมด สาม แบบนะครับ นั่นก็คือสายจูนตัวนี้สามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ปรับจูนแบบละเอียดได้เลยนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ในการปรับจูน สอง ก็คือใช้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธแบบนี้นะครับ ตัวบลูทูธที่ต่อแล้วสามารถใช้แอปพลิเคชัน API ECM เชื่อมต่อในการปรับจูนด้วยมือถือได้ แบบที่ สาม ก็คือใช้ manual ในการปรับจูน เดี๋ยวเราไปชมวิธีการปรับจูนทั้งหมดกันนะครับ ในการติดตั้งและการปรับจูนครับ ต่อไปเป็นการติดตั้งตัว เก้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นตัว High Performance นะครับ ที่พี่ๆช่างชอบกันนะครับ เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของตัวนี้นะครับ มันมีเรื่องของการปรับแบบ manual นะครับ นั่นก็คือการหมุนที่ตูดได้เลยนะครับ สอง ก็คือมีช่องที่จะต่อนะครับ จูนผ่านบลูทูธกับมือถือก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องซื้อบลูทูธในการเชื่อมต่อนะครับ กับแอปพลิเคชัน API ECM นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในตัวโปรแกรมของเจ้าตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาในตัว High Performance เนี่ยเป็นภาษาไทย จึงเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับ tuner นะครับที่อยากจูน อยากฝึกจูนนะครับ อยากเริ่มเพราะโปรแกรม เก้าจุดศูนย์ เนี่ยหรือ High Performance เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เข้าใจง่าย เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันก่อนนะครับ กล่องเขาไม่มีอะไรเลยนะครับ แรกๆก็ถอดมา อันนี้เป็นสายเสียบต่อที่สายจูนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นปรับโหมดนะครับ ปรับโหมดหนึ่ง สอง ได้เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปปกตินะครับ ดูอย่างแรกเปิดสวิตช์กุญแจของตัวรถนะครับ ไฟขึ้นไหม นะครับไฟแสดงสถานะตัวนี้มันแสดงสถานะแค่สีเขียวกับสีแดงนะครับ นั่นคือบอกว่าโหมดการทำงานของเขาอะเป็นยังไงนะครับ ถอดออกคือโหมดหนึ่งก็คือ สีเขียวนะครับ ใส่ ก็คือสีแดงนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีดูสถานะเนี่ยครับสามารถดูได้นะครับ เพราะว่าในตัวของกล่องเนี่ยทำงานไหม ถ้ากล่องทำงาน แอล อี ดี คือจะขึ้นแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็สตาร์ทนะครับ ลองสตาร์ทดู โอเค ติดปกตินะครับ เราก็ไปเริ่มทำการปรับจูนกัน อ่ะ ต่อสายจูนเข้าไปครับ อ่า เปิดสวิตช์กุญแจ เปิด run off ที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ที่คอมก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเห็นอย่างที่ผมแนะนำตัวนี้เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในหน้าคำอธิบายทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภาษาไทยหมดนะครับ เราจะ สามารถเข้าใจง่ายนะครับ อย่างแรกเอามาเลยนะครับ ผมจะให้กด Ctrl R ก็ได้นะครับ เพราะ Ctrl R เนี่ยเราจะต้องรอประมาณ สิบ กว่าหน้านะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลเข้ามาให้ครบนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าจุดเด่นของตัวกล่องนี้นะครับ นั่นคือเรื่องของการปรับจูนแบบแมนนวลนะครับ จะเห็นได้ว่าปุ่มกล่องนะครับ จะเห็นว่า สอง ตัวนี้นะครับสองตัวแรกนะครับ นั่นคือปุ่มที่ใช้ปรับเรื่องขององศาการจุดระเบิด รอบตั้งแต่เท่าไหร่ครับ ตั้งแต่ ห้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน รอบกลางกับรอบปลายนะครับ อธิบายง่ายๆประมาณนี้นะครับ ส่วน สาม ปุ่มหลังเอาไว้ปรับน้ำมันต้นกลางปลาย นั่นคือประมาณ สองพัน รอบ ห้าพันห้าร้อย รอบ แล้วก็ เก้าพัน รอบนะครับ ตามลำดับ โอเค เดี๋ยววิธีการปรับเป็นยังไงนะครับ จะปรับคร่าวๆให้ดูนะครับ ในตัวการปรับของเจ้าตัว เก้าจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ อ่ะ สมมติผมหมุนไปตัวแรกนะครับ มันจะสามารถหมุนตามเข็มนาฬิกา นั่นคือบวกนะครับ ส่วนทวนเข็มนาฬิกาคือลบนะครับ อาจจะสังเกตได้จากตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมปรับตัว ห้าพันห้าร้อย รอบตัวนี้นะครับ นี่คือองศาไฟนะครับ เห็นไหมครับ เส้นสีแดงจะขึ้นตามเห็นไหมครับ ก็สามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่มันขึ้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำมันนั้นนะครับ จะเป็นปุ่มที่สองที่สามนะครับ ไม่ใช่ว่าอันนี้ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่ว่าเราหมุนสุดแล้วมันจะแรงนะครับ แต่เราปรับเพื่อให้ได้ความเหมาะสมมากกว่านะครับ อย่างเช่นน้ำมันเนี่ย ถ้าเราใส่หัวฉีดใหญ่มาเนี่ย เราก็มาลดน้ำมันตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องปรับบวกมากไปนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ารถเราหนาหรือว่าเรามี เอ เอฟ แล้วเราดูข้อมูลว่าค่าส่วนผสมเราหนามากเกินไป เราใส่หัวฉีดใหญ่มาเนี่ย เราให้ทำการลดน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้นะครับ โดยปุ่มแรกนะครับ และนี่ก็เป็นการปรับแบบแมนนวลนะครับของกล่อง เก้าจุดศูนย์ นะครับ กล่อง เก้าจุดศูนย์ ยังสามารถปรับจูนนะครับทางหน้าตารางหลักได้อีกนะครับ โดยที่เราสามารถอ่านได้เลยนะว่าในตัวแต่ละแถบนะครับมันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าอย่างแรกแหละมันคือภาษาไทยนะครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ใครอยากลงลึกมากกว่านั้นนะครับ ก็เข้าไปที่คอร์สออนไลน์ของทาง APITech ได้เลยนะครับ หน้าตารางทีมมีเหมือนเดิมนะครับ ย้ำนะครับในมือใหม่ให้มาปรับที่หน้าตารางทีมสำหรับมือใหม่ที่จะใช้งานนะครับ ที่จะปรับจูนใช้งาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าในหน้าตารางทีมนะครับ อย่างที่ผมย้ำไป ปรับแล้วค่าตารางศูนย์หรือติดลบมากไปน้อยไปเนี่ย มันจะไม่ทำให้รถเสียอาการมากนัก ปรับแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ เป็นการปรับเบื้องต้นนะครับ เพราะหน้าตารางเนี้ยจะไปบวกลบกับเปอร์เซ็นต์หน้าตารางหลัก ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการจูนและวิธีการติดตั้งของเจ้ากล่อง เก้าจุดศูนย์ High Performance ฝากติดตามชมนะครับในครั้งต่อไปด้วยครับ และนี่ก็เป็นการ unbox ทั้งหมดนะครับของตัว อี ซี เอ็ม เก้าจุดศูนย์ ใครสนใจสินค้าทั้งหมดนะครับก็สามารถติดต่อที่ที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็ติดต่อทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับที่ขึ้นให้อยู่นะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook APITech ออนไลน์นะครับและช่องทางที่เรามีทั้งหมดนะครับผ่านช่องทางนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้าของ เอ พี ไอ ทั้งหมดนะครับถูกพิสูจน์แล้วนะครับกับรายการแข่งขันสปอนเซอร์ต่างๆและกับนักแข่งรุ่นพิเศษต่างๆในท้องตลาดสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ